สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ มาดูจุดที่2นะครับ มาดู บารมีของพ่อปู่เพชรพักนาคราชนะครับผมมาดูบารมีพ่อปู่กัน คาถาบูชาพ่อปู่เพชรพักนะครับ มาทั้งที ไปไหว้พญานาคกับพวกเรานะครับ ครับไม่เป็นไร สวัสดีทุกท่านนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเรนะชยะชยะ เพชรพักราชานาคามหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตรายโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุ ขอสักการะบูชา องค์พ่อปู่พญาเพชรพักนาคราชณสถานที่เวียงวังแห่งนี้ ขอบารมีของ พญานาคราชเพชรพักช่วยปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลาน ขอทรัพย์ขอบารมีพ่อปู่ให้ลูกคิดการสิ่งใดสมปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้สมมุ่งมั่นปรารถนาให้โชคมีลาภ เลี้ยงดูบิดามารดาภรรยาและช่วยเหลือสังคมและช่วยเหลือพระพุทธศาสนาสืบต่อไป นี่นะครับพามาชมความงดงามของพ่อปู่นะครับ นี่หลบแดดนิดนึงนะครับ แสงจะ จ้านะครับ FC นะฮะทางบ้านนะครับ อยู่กับอดิศรนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาชมรอบๆบริเวณนะครับผม แล้วก็ด้านข้างนะครับนี่เทพแห่ง ความสำเร็จนะครับ เทพแห่ง ปัญญานะครับ คือพระพิฆเนศนะครับ บ้านอดิศรก็บูชาเหมือนกันนะครับ โอมศรีคเนสายะนมหา 1โอมศรีคเนสายะนมหา 2โอมศรีคเนสายะนมหา 3สาธุขอ คารวะศรีคเนศบูชาศรีคเนศ ขอทรัพย์ขอโชคขอลาภขอองค์ศรีคเนศจงประทานพรให้ลูกมีทรัพย์มีโชคมีลาภ ให้มีเงินมีทองเลี้ยงดูบิดามารดาเลี้ยงดูภรรยาเลี้ยงดูบุตรและทำประกอบธุรกิจการค้าใดๆก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ นี่นะครับ บารมี ของพระพิฆเนศนะครับเดี๋ยวให้แอดนุกกี้ถ่ายรูปให้แอดอดิศรนะฮะ ไม่เป็นไรถ่าย เดี๋ยวไปดูกันต่อในจุดต่อไปนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในงานนะครับ หลังจากที่เราเดินเข้ามานะครับ นี่คือพื้นที่จัดงานนะครับ ที่วัดดานพระอินทร์นะฮะ ก็มีการ เจริญพุทธ พิธีนะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะฮะ พี่ใช่ไหมครับ ครับผม เอาน้ำไว้ก่อนนะฮะ สวัสดีครับ นี่บริเวณพื้นที่ด้านในงานนะครับ
นะครับ งดการว่านะครับงดออก
ก็เมื่อกี้หยิบน้ำไว้นะครับ หิวตอนไหนก็กินได้ครับผม ไปไหนก็ขาดน้ำอย่าขาดน้ำนะครับ
นะครับด้านนี้ครับด้านนี้เป็นยังไงครับ
ญาติธรรมวันนี้เยอะนะครับ ที่มาร่วมบุญนะครับผม ญาติธรรมที่มาร่วมบุญวันนี้เยอะมากเลยนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์นะครับ เยอะมากนะครับ มีโรงทานนะครับผม มีโรงทานนะครับ เยอะแล้วก็ประชาชนนะครับ แม้จะเดินทางลำบากนะครับ เข้ามาด้วยฝุ่นละอองนะครับ แต่ก็มี ประชาชนนะครับ เข้ามาร่วมบุญเยอะมากนะครับ สาธุชนเข้ามาร่วมทำบุญนะฮะ เดี๋ยวเดินไปต่อนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น shop นะฮะ shop กาแฟนะครับ ของทางวัดนะครับ ด่านแมงครับนะฮะด่านแมงครับนะฮะ
มันจะออกแบบมันๆนิดนึงนะ
เป็น shop ของกาแฟนะครับ
แต่กินกาแฟอย่างเดียวเดี๋ยวหลับ
ทีมครับพี่นาทีก็อยู่นี่นะครับนู่นนะ ทีมครับพี่นาทีนะครับ ป้าแตนอยู่นี่นะครับนะฮะแฟนพี่นาทีพี่นาทีอยู่นี่กันนะฮะ
ออกพักนี่ไม่ได้
นะฮะ
นะครับไม่ออกพักนี่ต้องหุงข้าวสวยไม่รองรับตลอดนะครับเป็น10 ปี
อยู่ที่นี่กันนะฮะ อยู่ที่ shop นะฮะอยู่ที่ shop กาแฟด่านแมงครับนะฮะ
หุงจนต้นข้าว
เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกาแฟกันนะครับ
ร่วง
มาดูกันต่อนะฮะ
นะครับบรรดาญาติธรรมก็นะครับทยอยมาขอพร
ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
นะครับให้ลูกกลับไปรวย30 ล้าน นะครับอันนี้เรื่องจริงนะ นะครับมาขอพรนะครับถูก30 ล้าน นะครับ
นี่นะครับ บรรยากาศที่วัดนะครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล นะครับ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ
ถูก 30 ล้าน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพิ่งมาถึง